เดินทางไปด้วยกันในต่างแดนกับเฉลิมชัย จมณี และนี่คือออกทะเล The Series Oversea Storytelling
สวัสดีครับ ผมทราบว่าทุกคน ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะอยาก ออกไปอยู่ในต่างประเทศใช่ไหมครับ อยากจะย้ายไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น คราวนี้เนี่ยผมมี เอกสารนะครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำวีซ่าที่เรียกว่า Golden Visa ที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มา แชร์ให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่สืบเนื่องเกี่ยวกับกระแสในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือว่า เราอยากจะย้ายออกจากประเทศนะครับ มีประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นที่เราสามารถไปได้ แล้วก็ไปเป็น citizen ไปเป็นผู้พำนักที่นั่นได้นะครับ ดูไบหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จริงๆแล้วทั้งอาบูดาบีแล้วก็รัฐอื่นๆนะครับ ก็มีนโยบายเกี่ยวกับตัว Golden Visa นะครับ ซึ่งเป็นวีซ่าที่ออกให้ สำหรับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมาเป็นผู้พำนักถาวรที่ดูไบ แต่ว่าตัววีซ่าเองเนี่ยก็ มีอายุอยู่นะครับ ระหว่าง ห้า ปีหรือ สิบ ปีนะครับ มีอยู่ สอง วีซ่าด้วยกัน ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจผมเลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟัง อันนี้เนี่ยข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ของ รัฐบาล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองเลยนะครับ ก็คือตัววีซ่านี้เนี่ยที่เขาเรียกว่า Golden Visa นะครับ เป็นวีซ่าที่ออกให้สำหรับคนทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง นักลงทุน สอง คือผู้ประกอบการ สาม คือผู้ชำนาญการหรือผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็ สี่ ให้สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีนะครับ ก็ฟังดูน่าสนใจนะครับ ผมก็เลย เอ๊ะ ผมเอามาแชร์ให้ฟังดีกว่านะครับ จริงๆแล้ว Golden Visa เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีใครได้สนใจมากนักจนกระทั่งมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อระเบียบนะครับ ทำให้การทำวีซ่าตัวนี้ทำได้ง่ายขึ้น วันนี้ผมก็เลยจะมาคุยนะครับ ก็ผมขอแบ่งอย่างนี้แล้วกัน ตัววีซ่านี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองตัวนะครับ ก็คือตัวหนึ่งที่เป็นแบบ ห้า ปีนะครับ กับตัวที่เป็นแบบ สิบ ปีนะครับ ซึ่ง ทั้ง ห้า ปีและ สิบ ปีเนี่ยก็มีเงื่อนไขนะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยให้ไปตามอ่านทางเว็บไซต์ของสถาน สถานทูตนะครับ หรือว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ แต่ว่าผมจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราอยากเป็นเราเป็นนักลงทุนใช่ไหมครับ แล้วเราบอกว่าเราอยากได้วีซ่าผู้พำนักในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเราทำยังไงนะครับ ถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะครับ คุณมี choice ได้สองอย่างก็คือได้ทั้งแบบ ห้า ปี แล้วก็แบบ สิบ ปีนะครับ อันนี้ถามว่าแบบ ห้า ปีคุณต้องทำยังไงบ้างนะครับ แบบ ห้า ปีสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณจะต้องมีเงินลงทุนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างน้อย ห้า ล้านดิแรมนะครับ ห้า ล้านดิแรม ถ้า ตีเป็นเงินคร่าวๆนะครับ สมมติว่า เก้า บาทนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ เก้า บาทต่อต่อหนึ่งดิแรมนะครับ ก็ สี่สิบห้า ล้านบาท หมายความว่าคุณจะต้องเอาเงินมา ใส่ไว้ใน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านนะครับ โอเค choice นี้อาจจะไม่ใช่ choice ที่น่าสนใจสำหรับเราสักเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นนะครับ ก็ สี่สิบห้า ล้านบาท ถ้าใครมีเงินเขาก็ทำได้นะครับก็เอาเงินมาใส่ไว้ ซึ่งโดยเงื่อนไขเนี่ยเงิน สี่สิบห้า ล้านนี้จะต้องเป็นเงินที่ ไม่ได้ถูกยืมหรือกู้ยืมมานะครับ แล้วก็ จะต้องเอาเงินตัวนี้แช่ไว้ในประเทศอย่างน้อย สาม ปี ก็เป็นหนึ่งใน choice สำหรับคนมีเงินนะครับ แล้วก็อยากจะได้วีซ่าทางนี้ ในกรณี สิบ ปีก็เอาเงินมาใส่ สิบ ล้านดิแรมนะครับ ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ ล้านบาท ก็ แล้วแต่ครับ ถ้าท่านมีเงินแล้วท่านคิดว่าท่านจะเอาเงินมาใส่ไว้ในประเทศนี้ แล้วท่านก็ได้ resident visa ไปก็ ก็ถ้าสนใจก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นั่นคือสำหรับนักลงทุนนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยมันจะไม่มี สิบ ปีนะมันจะเป็นแบบ ห้า ปีนะครับ ส่วนของผู้ประกอบการ ห้า ปีเนี่ย เงื่อนไขก็คือว่าเราจะต้องมีการสร้างธุรกิจนะครับ หรือเปิดบริษัทในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็บริษัทของเราจะต้องมี market cap หรือหรือ capital เนี่ยประมาณ ห้าแสนดิแรมเป็นต้นไปนะครับ ห้าแสนดิแรมก็ สี่ล้านห้าแสนบาท ก็สำหรับผู้ประกอบการที่มาสร้างธุรกิจในดูไบนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะมีเงิน ห้าแสนดิแรมนะครับ พอจะเป็นไปได้ ซึ่งถ้าคุณมาเปิดเป็นผู้ประกอบธุรกิจในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับวีซ่าตรงนี้เป็นวีซ่า ห้า ปีนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง ให้เกี่ยวกับพ่อแม่เราด้วยนะครับ รวมไปถึงครอบครัวที่เป็นครอบครัวใกล้ชิดนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเงื่อนไขของ Golden Visa สำหรับผู้ประกอบการได้นะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการสำหรับสาขาอาชีพวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้เขาเขาค่อนข้างเขียน specific ชัดเจนว่าต้องการสาขาวิทยาศาสตร์ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า เขาจะให้วีซ่าตัวนี้นะครับ จะให้ สิบ ปีนะฮะ ก็คือ วีซ่าสำหรับผู้ที่เป็นผู้ชำนาญการด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ เงื่อนไขของผู้ชำนาญการเหล่านี้นะครับ ก็จะมีทั้ง หนึ่งคุณจะต้องจบ พี เอช ดี นะครับ หรือจบปริญญาเอกจาก มหาวิทยาลัย top ห้าร้อย ของโลกนะครับ หมายความว่าในในโลกนี้เนี่ยถ้าคุณจบปริญญาเอกจาก top ห้าร้อยเนี่ยคุณก็จะเข้าเงื่อนไข ในการพิจารณานะครับ หลังจากอยู่ใน top ห้าร้อย แล้ว นอกจากนั้นคุณยังต้องมีงานวิจัยตีพิมพ์นะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าคุณจบปริญญาเอกคุณก็มีงานวิจัยตีพิมพ์อยู่แล้วละนะครับ เป็นเรื่องปกติ มันจะต้องมีงานวิจัยที่ตรงกับสายงานของคุณที่คุณทำงานอยู่นะครับ แล้วก็เป็น member ในพวกสถาบันต่างๆ เช่น คุณอาจจะตีพิมพ์ paper ในสักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็คุณก็เป็น member ของที่นั่นอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังต้องเป็นการขึ้นทะเบียนเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยให้กับกระทรวงวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยนะครับ ง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณยื่นเข้ามาคุณก็ต้องเอาเอกสาร submit นะครับให้เขามองแล้วเห็นชอบเห็นชอบเขาก็ approve นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้วีซ่า สิบ ปีนะครับสำหรับเราที่จะเข้ามาอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในกรณีที่คุณมีความชำนาญเฉพาะด้านนะครับ จบปริญญาเอกในสาขาวิชาใด ๆ ที่เป็นสายวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วสนใจที่จะได้ resident visa ของทาง ยู เอ อี นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ผมว่าดีเหมือนกันก็คือสำหรับนักเรียนเรียนดีนะครับ ปกติประเทศไทยเนี่ยหรือประเทศอื่นๆ เขาก็จะมีทุนให้นักเรียนเรียนดีใช่ไหมครับ แต่ที่นี่เนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันก็คือเป็นวีซ่านะครับให้กับกลุ่มนักเรียนเรียนดีนะครับ อันนี้ถามว่านักเรียนเรียนดีเขาวัดยังไงนะครับ ก็ง่ายๆว่าเป็นนักเรียนที่มีเกรดอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์แรกของโรงเรียนนะครับหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ท้ายของของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ถ้ามาจากต่างประเทศนะครับเขาต้องการ จี พี เอ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เด็กไทยหรืออะไรเงี้ยก็เด็กเรียนดีบางคนหรือหลายๆ คนก็สามารถที่จะทำเกรดได้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนของนักเรียนเนี่ยจะเป็นวีซ่า ห้า ปีนะครับสำหรับเข้ามาศึกษาแล้วก็มาอยู่ใน ยู เอ อี ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นช่องทางนะครับ เขาก็เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนเข้ามาใช้ความรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาประเทศเขานะครับ โดยการเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์เข้ามาให้ที่พำนักนะครับ แล้วก็เงินลงทุนสำหรับหลายๆ คนที่สนใจจะเข้ามาลงทุนในประเทศนี้ ผมว่าก็เป็น direction ที่น่าสนใจ แล้วก็หวังว่าประเทศอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยอาจจะเอาโมเดลไปใช้บ้างนะครับ หวังว่าจะสนับสนุนทั้งในส่วนของนักลงทุนนะครับต่างชาติ ที่ผมเห็นแล้วล่ะมันมีวีซ่าสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่เข้าไปในประเทศไทยนะครับ นอกเหนือจากนั้นมันมีวีซ่าลักษณะของเกษียณอายุด้วยในประเทศไทย ซึ่งก็เดี๋ยวผมค่อยมาพูดทีหลังแล้วกันในวีซ่าส่วนนั้นนะครับ แล้วก็มีสำหรับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมมองว่าที่ประเทศไทยนักวิทยาศาสตร์ไทยเราเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราสามารถจะดึงตัวนักวิทยาศาสตร์ระดับ top ๆของโลกไปไว้ที่ประเทศไทย แล้วก็สร้างเป็น community ที่เรามีบุคลากรที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถเพื่อผลิตสิ่งต่างๆ ที่ประเทศอื่นไม่เคยมีนะครับทำให้เราหลุดจากกับดักประเทศปานกลางสักทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
ใครมีประสบการณ์ดีๆ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์และติดตามกันได้นะครับ ทั้งทาง Spotify YouTube Facebook SoundCloud เพราะโลกนี้มันกว้างใหญ่ อยากให้เราออกทะเลไปด้วยกันครับ